สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุผู้สุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์นะจ๊ะก็มาพ้อกับแอดมิน ในวันศุกร์ที่ 28 มิถุนายนเนาะจ๊ะก็ใกล้เข้ามาแล้วเนาะจ๊ะกับโค้งสุดท้ายแอดมินก็มีแนวทางดีๆเอามาแบ่งปันพี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยเนาะจ๊ะสำหรับชุดนี้เนาะจ๊ะก็จะเป็นแนวทางของแอดเอื้อยหล่าต่อด้วยแนวทางของแอดน้องใหม่ต่อด้วยแนวทางของแอดรุ่งรุ่งตกท้ายด้วยแนวทางของอาจารย์นำโชคเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนสิไปรับชมรับฟังเนาะจ้าแอดมินก็ขอกำลังแฮงใจจากพี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้าโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งแจ้งเตือนเนาะจ้าพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้าส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแฮงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของแอดเอื้อยหล่ากันก่อนเลยจ้ารัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1กรกฎาคม 2567 ซึ่งเพิ่นก็ได้ให้3ตัวเม็ดเดียวเนาะจ้านั่นก็คือ562 ตัด2ตัว62ล่างเน้นให้ไปที่07เด้อพี่น้องเด้อแนวทางของแอดเอื้อยหล่าเนาะจ้าต่อด้วยแนวทางเม็ดเดียวแคนๆพี่น้องนั่นก็คือ26เด้อพี่น้องเด้อเม็ดเดียวแดงๆเน้นให้26จ้ะงวดนี้เพิ่นก็ให้รูดไปที่หลัก6จ้ะ สายวิ่งสายรูดมากกระจัดไปเด้อจ้าหลัก6 2 6 6 2จ้า ไปเบิ่งแนวทางชุดต่อไปกันเลยจ้ะ แนวทางชุดต่อไปก็เป็นแนวทางของแอดน้องใหม่เนาะจ้ะ รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1กรกฎาคม 2567ซึ่งก็ให้ชุด3โตมา3หางพี่น้องนั่นก็คือ365 829และ592จ้ะ365 829และ592ต่อโดยชุด2โตให้ไปที่82 85 92และ25จ้ะ82 85 92และ25จ้าแนวทางของแอดน้องใหม่เด้อพี่น้องเด้อแค่ไปเบิ่งชุดไปเบิ่งกันเด้อจ้ะพี่น้อง ไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งชุดนะจ้ะแนวทาง ชุดต่อไปนะจ๊ะนั่นก็คือแนวทางของแอดรุ่งรุ่งนะจ๊ะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1กรกฎาคม 2567ซึ่งก็ให้จุด3โต852 352และ652จ้ะ852 352และ652ต่อโดยชุด2โตให้ไปที่35 25 58และ56จ้ะ35 25 58และ56แนวทางของแอดรุ่งรุ่งเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งต่อกันที่แนวทางชุดสุดท้ายเนาะจ้ะนั่นก็คือ แนวทางของอาจารย์นำโชคเนาะจ้ะ รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1กรกฎาคม 2567 ซึ่งก็ได้ให้3โตเม็ดเดียว529พี่น้อง3โตเม็ดเดียว529ตัดเลน52 59และ29จ้ะ52 59และ29เด้อพี่น้องเด้อ3ตัวเม็ดเดียว592แนวทางของอาจารย์นำโชคจ้า ไปเบิ่งต่อกันที่แนวทางชุดสุดท้ายเนาะจ้ะแนวทางของเป๋าตุงเนาะจ้ะซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมา 16 มิถุนายนก็ให้เขาเลขท้าย2ตัวบนเนาะจ้ะนั่นก็คือ 4004เด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งต่อกันที่1กรกฎาคม 2567 กันต่อเลยจ้ะซึ่งเพิ่นก็ให้ตัวเด่นมาที่หลัก4หลัก1หลัก2แล้วก็หลัก7จ้ะ4127เด้อพี่น้องเด้อตัวเด่นเนาะจ้ะ จุด2ตัวเนาะจ้ะนั่นก็คือ34 31 32 37 64 61 62 67 84 81 82และ87เด้อพี่น้องเด้อแนวทางของเป๋าตุงเนาะจ้ะรัฐบาลไทย1กรกฎาคมก็ถือว่าเป็นอีกแนวทางที่น่าติดตามเนาะจ้ะให้เขาเลขท้าย2ตัวบนนั่นก็คือ4004ก็ลองตามต่อกันเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อแค่ไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันเด้อจ้าบ่ว่าจะเป็นแนวทางของแอดเอลาแนวทางของแอดน้องใหม่แนวทางแอดรุ่งรุ่งอาจารย์นำโชคเนาะจ้าแค่ไปเบิ่งจดไปเบิ่งเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมและก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสตินะจ๊ะ เป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะจ๊ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้อง และแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าสื่อตามกำลังทราบสื่อตามผืนดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจะถือ แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมั่นๆกันทุกคนเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอโตลาพี่น้องไปส่ำนี้ก่อนนะจ้าเดี๋ยวจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า